เมืองโบราณฟู่หลงเจิ้นตั้งอยู่ที่มณฑลหูหนานประเทศจีน เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของชาวถูเจียที่มี ประวัติอันยาวนานกว่า สองพัน ปี เมืองนี้มีเอกลักษณ์อยู่ที่บ้านไม้โบราณเตียวเจ๋โหล สร้างอยู่บนหน้าผาเหนือ น้ำตกฝูหลง ซึ่งเป็นน้ำตกที่ไหลผ่านกลางเมือง สร้างบรรยากาศสวยงามและโดดเด่นมากครับ ถนนโบราณ วู่หลีสเตทสตรีทเป็นถนนหลักกลางเมืองที่เรียงรายด้วยร้านค้าและบ้านเรือนแบบดั้งเดิม เมื่อยามค่ำคืนแสงไฟจะ ประดับเมืองและน้ำตกสร้าง บรรยากาศที่โรแมนติกเหมือนเมืองในเทพนิยาย ปัจจุบันฝูหลงเจิ้นยังคงรักษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวถูเจียไว้อย่างเหนียวแน่น เป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวต่างชาติ เริ่มต้นการเดินทางครับ เราลงเรือกันเป็นเรือไม้โบราณที่ตกแต่งลวดลายสวยงามแบบจีนดั้งเดิม มองออกไปจากแม่น้ำ ก็จะเห็นวิวธรรมชาติระหว่างล่องเรือครับ
有两三个老外，现在出名的，他喏，喏老外在喏，哎，喏，那那个那个，就两个老外。
มองจากตรงนี้จะเห็นวิวเมือง จากแม่น้ำเลยนะครับ ก็เป็นเราจะเห็นวิว บ้านโบราณของชาวทูเจียเรียงรายกันอยู่ริมหน้าผา แม่น้ำ แล้วก็ จะเห็น น้ำตกฝูหลงเจิ้นไหลผ่านกลางเมือง บรรยากาศสวยงามเงียบสงบมากครับ
ใช่ค่ะข้างบนนะคะบ้านเก่าของชาวบ้านค่ะบางหลังเขาก็กลายเป็นร้านอาหารกลายเป็นที่พักแล้วเพราะว่าตอนนี้ค่ะเป็นรัฐบาลมาช่วยเข้ามาควบคุมแล้วจ้ะ
ตอนนี้เขามาช่วยเราครอบครอง ควบคุม อ๋อ ควบคุม
อ่าจุดด้านหน้านะคะซ้ายมือค่ะ บอกเลยนะคะจุดนี้ค่ะ ก็จะเห็นอยู่ที่ในรีวิวบ่อยที่สุดเลยค่ะ กลางคืนนะคะเวลาที่เปิดไฟอ่ะ
อ๋อ
คนก็จะชอบมาถ่ายรูปจุดนี้ ถ่ายมองเห็นแบบว่าทั้งหมู่บ้านกับตรงที่เป็นน้ำตกด้วย ถ้ากลางคืนนะคะ พอเราเดินเข้ามาใช่ไหม อย่าได้วิวอะนะคะ เหมือนที่ใน เพื่อนๆโพสอยู่ที่ใน TikTok ค่ะ ตรงนี้เลย ใช่ค่ะ เอ่อลงกลางคืนนะคะวิวก็อีกแบบหนึ่งเลย แล้วข้างในก็จะมีร้านเช่าชุดด้วย อ่ากลางคืนเข้ามาคนคนไหน สนใจเช่าชุด <laughs> ถ่ายแบบเหมือนคนท้องถิ่นค่ะ สามารถเช่าชุดได้เลย
ครับ แล้วตรงนี้เราก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ ก็เดินลงมาด้านล่างแล้วเราก็จะเห็นวิวประมาณนี้ครับ อันนี้เราเดินมาอยู่ข้างล่างเลย ก็จะมีทางข้าม เป็นน้ำตกนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นน้ำตกที่ฟูหลงเจี้ยนนะ
นั่นไง ของกินชิ้นที่หนึ่ง
คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ถามดิ
ชีป้าเย่ามา อ๋อ
เท่าไหร่นะ ห้าหยวน
ห้าหยวน
ยี่ห้าบาท
อ๋อ ชิมไหมล่ะ
เอาไม่เป็นไร
มา ห้าหยวน อาลีเป อาลีเป อ๋อ เอามา แป๊บแป๊บ หนึ่ง วัด หนึ่ง อ่า โอเค
ห้าหยวน ห้าหยวน
ได้แล้ว ไป
ให้เขา
อืม
อ๋อใช่
แป้งครับ
แล้วมีไส้ข้างในไหม
เหมือนจะมีไส้นะ แต่มันอยู่ในมาก อืม อืม ชิม
ไส้ถั่วเหรอ
ไส้ถั่ว โอ้อย่างร้อนอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไป
น้ำตกลง อ๋อ ใช่เหมือน เดี๋ยวลองเดินไปดู <laughs> ครับ มีแต่ร้านค้า อ๋อ ครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ
ครับ ตรงนี้เราก็เดินเข้าไปข้างในครับ ก็ข้างในตรงนี้ก็จะมี อ่า ร้านค้าเต็มเลยนะครับ เดินเข้าไปครับ ก็ข้างๆก็จะมีร้านนวดด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นร้านนวดนะขวามือ ก็จะมีร้านเช่าชุดด้วย อันนี้ร้านเช่าชุด
นี่เหรอชุดจีน
ใช่
แต่ว่า เท่าไหร่นะสองพันเหรอ
เนี่ยเป็นที่สาม
อ๋อ ไม่เอาครับ
เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่เรียงรายสองฝั่งข้างฝั่งถนนเลยครับ
แต่งหน้าพร้อมนะ
อืม นี่เหรอ อ๋อสวัสดีครับ คืออะไรอ่ะ
ก็เดินลงไปข้างล่าง มันก็จะเป็นเดินทางเดินลงไปนะครับ ตรงนี้เรามาถึง เอ่อ เหมือนเป็น อ่า
ฮะ
ตัวริมฝั่งแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิว
อืม มันก็คือวิววะแหละเดี๋ยว อ๋อ อืม
ก็เดินกลับกันก็จะเจอร้านค้าสองข้างทางเหมือนเดิมครับ ร้านเช่าชุดอยู่ด้านขวามือเหมือนกัน เนี่ยจะมีชุดพี่สาวจีนนะครับ พศจีน
อืมเริ่มเย็นเย็น
ตรงนี้จะเป็นสะพาน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีวิว บ้านโบราณ เรามากลางวันก็เลยยังไม่เห็นไฟในตอนนี้นะครับ กับข้าวมื้อเย็นของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีกับข้าวเป็นโต๊ะจีน
อ๋อ หนึ่งชั่วโมง ฮะ พันห้า ถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ สี่สิบลูกอ๋อ อ๋อ เอาดิแล้วแต่ ไป
แล้วรอด้วยนะ
รอรอเขาแต่เขาถ่ายรูปให้ด้วยใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปให้ด้วยใช่ไหม
อ๋อโอเค
ถ้ามีปัญหาอะไรมาหาผม
<laughs> โอเค
ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านเขานะครับ ร้านถ่ายรูปของช่าง ถ่ายรูปชาวจีน
แล้วมันรับ credit card ไหมอ่ะ
ฮะ You can pick up เอ่อ อะไรวะ Light off เอ่อ ไทย ไทย อ่า อ่า คุณสามารถ
คุณสามารถลองชุดบนแท็บเล็ตของฉันก่อนได้
ลองชุดบนแท็บเล็ตได้ อ๋อ โอเคอ่ะ ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดถ่ายรูปครับ เป็นอะไรนะ พศจีนนะครับ เดี๋ยวเราดูเขา เขาก็จะมีช่างแต่งหน้าให้เราด้วยนะครับ ช่างแต่งหน้าแล้วก็มีชุดนะ ตอนนี้แต่งหน้าอยู่นะครับ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในห้องแต่งหน้าแต่งตัวของ ช่างถ่ายรูปนะครับ ไป ตอนนี้เราแต่งตัวแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว ช่างจีนก็ช่างถ่ายภาพจีนก็มาเลือก location ให้เรานะครับ เพื่อถ่ายภาพนะพศจีน ตัดโพสท่าทางให้ด้วยนะครับ วิวกลางคืนสวยงามครับ พร้อมเพลงจีน original เลย ตรงนี้เป็นเดี๋ยวกลางคืนนะครับ ตอนประมาณสองทุ่มนะ เขาจะมีลานการแสดงกันนะครับ ระหว่างรอดูการแสดงเราก็ถ่ายรูปกันไปก่อน
ตอนนี้เรามาถ่ายรูปกับ ช่างภาพท้องถิ่นนะครับ ก็ราคาก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน มีทั้งแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายภาพให้ สี่สิบ ภาพด้วย
ครับเขาก็พามาอีก location หนึ่งนะครับ เป็นเสามังกรเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีวิวเมืองโบราณที่มีไฟละไฟประดับสวยงามแล้วนะครับ เพราะว่าเย็นแล้วตอนนี้ ค่ำๆแล้วครับ
นี่ สวยงามมากตอนกลางคืน ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างจีนเขาถ่ายรูปเป็นไงบ้าง
ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองโบราณ มองลงไปด้านล่างครับก็จะเห็นวิว
สวยมากๆกลางคืน เจอที่รูปปั้นคือรูปปั้นนี้หรือเปล่าเนี่ย เหรอ นี่หาไกด์ก่อนให้ไกด์ถ่ายรูปให้ก่อน ถ่ายรูปคู่ ใช่ เออว่ะนี่เรียกเขา
ครับตอนนี้ได้เวลาของการแสดงแล้วนะครับ ตอนช่วงเย็นช่วงค่ำของเขานะครับ ก็เราก็มานั่งดูกัน ก็จะเป็นการแสดงเต้นโชว์พื้นบ้านนะครับ เล่าเรื่องราว ที่ผ่านมาเป็นประวัติ ติศาสตร์ของเขาเป็นวัฒนธรรมของเขานะครับ ครับอันนี้เขาก็จะเป็น เต้นโชว์นะครับ ก็เป็นเหมือนประวัติศาสตร์เขาว่าเป็นยังไงมีอันนี้เป็นตัวละครที่เป็นในวัฒนธรรมของเขาอะครับ ถ้าไปดูที่ ตรงที่จริงๆนะบรรยากาศมันจะสนุกมากครับ
ไป โอ้ ระวังเสียว เออ เพราะมันวูดลงอ่ะ
ตอนหน้านะครับ เราจะไปขึ้นเคเบิลคาร์กันนะครับ เพื่อจะไปดูประตูสวรรค์นะครับ
สูงมากเลย
ฝากติดตามด้วยเนาะ